นามบินในวันนี้ ในที่ประชุมก็คงจะได้ข้อสรุปตรงกันนะครับว่าต่อไปนี้ เราจะนำเสนอสนามบิน พาณิชย์จังหวัดมุกดาหารซึ่งอยู่ในที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ในส่วนประเด็นเรื่องเรื่อง เริงนกทาก็เป็นเรื่องของเริงนกทา ใครจะสนับสนุนก็เป็นจังหวัดยโสธรไปแต่ว่าจังหวัดมุกดาหารเราก็คงจะต้องสนับสนุนในจังหวัดมุกดาหารนี่แหละและก็คณะกรรมการจัดหาที่ดินเนี่ยเขาก็เสนอท่านผู้ว่าการจังหวัดแล้วก็คือที่ คำปะหลาย สี่พันแปดร้อย ไร่นะครับ จากฟังข้อสรุปแต่ละท่านในที่ประชุมก็เห็นด้วยทุกคนว่า น่าจะต้องมีสนามบินจำเป็นต้องมีสนามบินอยากมีสนามบินทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ แล้วก็ เหลือประเด็นสุดท้ายที่ว่าสมมุติว่าเดี๋ยวนี้เราต้องการแหละ ถามว่าเรารอใครตอนนี้ ถ้ารอรัฐบาล อย่างที่หลายคนอย่างที่ท่านนายกเอกอมรก็พูดถ้ารอรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลมีภาระมากมายเหลือเกินในการจัดตั้งงบประมาณในการคำนวณจุดคุ้มทุน ในการอะไรหลายเรื่องหลายอย่าง ก็ไม่ทราบว่ารัฐบาลจะเห็นอย่างไรก็ยังไม่รู้ นะครับ แต่ มาวันนี้ทางบริษัทการบินตากก็มานำเสนอให้พี่น้องชาวมุกดาหารเราเนี่ยเป็นทางเลือกว่าถ้าเป็นเอกชนลงทุนเขาพร้อมลงทุนทันทีนะครับ คาดว่าไม่เกินห้าปีคำว่าห้าปีเนี่ยที่ท่านบอกเป็นจุดอ่อนเนี่ย มันไม่ใช่จุดอ่อนผมว่ามันเป็นจุดแข็งด้วยซ้ำไปเพราะว่าถ้ารัฐบาลเนี่ยห้าปีไม่เสร็จแน่นอน รัฐบาลทำห้าปีไม่เสร็จแน่นอนนะครับ อย่างท่านนายกศักดิ์น้อยก็บอกว่าถ้ารัฐบาลทำเปลี่ยนรัฐบาลมางบประมาณอาจจะไม่ได้ทันทีคือคาดหวังว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ยังยาก เพราะยังไม่ตัดสินใจเลยนะครับแต่ณวันนี้นี่เอกชนเขาตัดสินใจแล้ว เขา ไป ศึกษารายละเอียดความคุ้มทุนความอยากลงทุนถ้าเขาขาดทุนเขาไม่ลงทุนแน่นอนเอกชน ฉะนั้นวันนี้เนี่ยทางบริษัทการบินตากมานำเสนอ และก็สิ่งที่เราจะได้ตามมาอีกก็คือโรงเรียนสอนการบินและเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ที่จะทำความเจริญให้กับพี่น้องประชาชนผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับประชาชนชาวมุกดาหารมากที่สุด ทีนี้ถามว่าจะทำอย่างไรล่ะ เอกชนถึงจะได้มาลงทุน นั่นคือปัญหาที่เราต้องคิด และนำเสนอ เอ่อ วันนี้ได้ข้อสรุปแล้วก็อยากฝากท่านรองผู้ว่าการจังหวัดซึ่งเป็นตัวแทนของรัฐบาล ว่า ในการประชุมเสวนาในวันนี้นี่พี่น้องชาวมุกดาหารต้องการสนามบินแหละ แต่ถ้าหากว่าทางรัฐบาลเนี่ย ยังไม่มีโครงการหรือยังไม่มี นโยบาย แน่นอนหรือชัดเจนออกมาว่าจะสร้างเมื่อไหร่ก็ขอความกรุณาว่าให้นำเสนอพิจารณาให้เอกชนลงทุนดีไหมครับ อาใครเห็นด้วยอ่ะ นี้ก็เชิญท่านท่านรองผู้ว่าได้ได้พูดนิดหนึ่งครับ
ต้องทำไว้ใจร่วมกันก่อนนะ ว่า เรา เราเป็นคนครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวเดียวกันคือชาวมุกดาหารครอบครัวเดียวกัน สิ่งที่เรากำลังผลักดันกันอยู่เรากำลังทำกันอยู่ก็คือ โดยโดยภาวะปกติแล้วเนี่ย อะไรมันเกิดขึ้นยากสำหรับมุกดาหาร ผลสำเร็จที่มีมาวันนี้เนี่ยรุ่นพี่เรารุ่นพ่อเราเนี่ยทำกันมาหลายปีนะครับ มันไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวนี่ต้องยอมรับกันก่อนนะครับ กับอันที่สองเนี่ยอยากจะฝากพวกเรานิดหนึ่งว่า มุกดาหารอย่าไปฝากชีวิตไว้กับเรื่องสนามบินอย่างเดียว นะครับนี่ผมพูดเนี่ยต้อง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  ต้องยอมรับด้วยนะครับว่าหนึ่งผมเนี่ย เป็น ตัวแทนของภาครัฐที่เข้ามานั่งอยู่ในเวทีนี้ นะครับแล้ว ทุกท่านเนี่ยเป็นเวทีประชาคมเวทีชาวมุกดาหารเป็นเสียงชาวบ้านต้องพูดอย่างนั้นกันนะครับเป็นเสียงชาวบ้าน ซึ่งทางราชการก็ต้องรับฟังแหละส่วนหนึ่งนะครับต้องรับฟัง เพราะการทำงานราชการทุกวันนี้มันมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ผมผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าที่บอกว่าอย่าไปผูกอะไรไว้กับสนามบินมากนัก ถ้ามองอย่างราชการนะครับมองมองฝ่ายเดียวผมก่อนนะครับ ตรงนี้ของเราเนี่ยมีความได้เปรียบในเรื่องของกลุ่มเราเนี่ยมีสองสนามบิน มีสองสะพานนะครับ ได้เปรียบกว่าที่อื่นในโลกแล้วล่ะ นะครับนี่เรื่องทั่วๆไปนะ แต่สิ่งที่เราจะเดินไปในฐานะครอบครัวเดียวกันเนี่ย เราก็ตั้งโจทย์ขึ้นอีกโจทย์หนึ่งนะครับว่า คนที่อยู่ใน คนที่อยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ย มันน่าจะได้อะไรพิเศษพิเศษมากกว่าคนทั่วๆไป ใช้หลักปกติมาพิจารณาไม่ได้แล้วนะวันนี้เราพยายามคิดอย่างนั้น นะครับซึ่งเราก็จะสะท้อนให้รัฐบาลฟังเหมือนกันว่าเนี่ยคนที่อยู่ในเขตเศรษฐกิจมุกดาหารเนี่ย เป็นโรคอะไรก็ตามที่ต้องรักษาภายในสองชั่วโมงมันจะต้องไม่ตายนะ มันจะต้องมีหมอมันต้องมีเครื่องมือดีๆมาอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษ โรงพยาบาลบ้านเราต้องเป็นฮับไม่ใช่ว่าตายสองชั่วโมงต้องรักษาต้องส่งไปอุบลต้องส่งไปขอนแก่นมันตายแน่นอนนักลงทุนที่ไหนมันจะมาคนในเขตเศรษฐกิจที่ไหนมันจะดี เราก็จะบอกรัฐบาลว่าต้องมีสนามบินนะใกล้ๆเราก็จะบอก นะครับแต่เนี่ยผมผมต้องให้พวกเราตรงนี้คือว่า อยากจะได้เข้ารบตรงนี้นิดหนึ่งว่าให้เข้าใจร่วมกันว่า ระบบเรามันเป็นระบบอยู่นะครับทางราชการ ตอนนี้เนี่ยอย่างที่ผมยืนยันกับท่ เนี่ย กลางเดือนนี้เนี่ยรูปเล่มของผมเสร็จเนี่ยยื่นเข้าไปแน่นอนในคณะกรรมการเขตเศรษฐกิจพิเศษของประเทศไทยเนี่ย ให้เห็นว่าโครงการที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าของ ของมุกดาหารเนี่ยต้องการอะไรบ้าง เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องชั่งน้ำหนักว่าจะทำให้มากน้อยแค่ไหน ไม่ใช่หน้าที่ของจังหวัดนะ ต้องยอมรับตรงนั้นก่อนนะ ผมก็ทำหนังสือขอแจ้งเข้าไปว่าต้องการสนามบินมุกดาหาร จังหวัดเล็งพื้นที่ก็ระบุไว้เหมือนกันว่าพื้นที่อปป อปนะครับก็ระบุไว้พื้นที่ สี่พันสามร้อย ไร่ ในแผนงาน master plan ผมระบุไว้แน่นอนนะครับจังหวัดแจ้งขึ้นไปแน่นอน แต่วิธีให้มันได้มาเนี่ย มันมีกรรมวิธีอยู่ นะครับบ้านเมืองเรามีระเบียบมีแบบแผน นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเลิกประชุมอันนี้แล้วไปไปพูดกันทั่วทั้งจังหวัดมุกดาหารว่า จากนี้ไปจังหวัดจะไปปลดที่ออปเป็นสนามบินอะไรต่ออะไรมันไม่ใช่นะต้องตกลงร่วมกันนะว่าเราจะผลักดันด้วยการให้มีสนามบิน แต่วิธีการเนี่ย ไม่ใช่จังหวัดปลดได้นะประเทศไทยมันมีกฎกติกานะครับ อยู่ดีๆผมจะไปบอก กรมธนารักษ์ไปบอกออปบอกว่ามึงยกเลิกสัญญาที่ทำเอกชนอีกเจ้าไว้เถอะมาให้เอกชนรายนี้ทำต่อ ไม่ได้ประเทศไทย ความเชื่อมั่นนักลงทุนไปอยู่ที่ไหน ความคุ้มค่ามันอยู่ตรงไหนอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ผมต้องตกลงไว้ก่อนไงเดี๋ยวหมดเวทีนี้แล้วบอกเอ้าทำไมยังไม่ยกเลิกสัญญากับเอกชนอีกเจ้าหนึ่งที่เขาปลูกป่าไว้ ทำนองนี้นะ แต่เราจะเสนอให้ส่วนกลางรับทราบว่า คนของมุกดาหารจะต้องมีสนามบินที่มุกดาหารเรามองเห็นว่าที่อปเนี่ยมีความเหมาะสม รัฐบาลต้องไปชั่งน้ำหนัก เราทำได้แค่นั้นนะครับ ทำได้แค่นั้นจริงๆเดี๋ยวไปคิดเป็นอย่างอื่นแล้วหาว่าผมเป็นผู้แทนผู้ว่าการจังหวัดมานั่งตรงนี้แล้วเบี้ยว ผมตายเหมือนกันนะ นะครับ ทำเข้าใจชัดๆนะครับผมผมผมขอขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านมากเลยนะคะ
ครับ ครับก็ก็อย่างที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้กล่าวนะก็คือขั้นตอนทางราชการมันมีนะครับแต่ว่าก็ ก็ดีใจด้วยที่ท่านจะนำ ข้อมูลที่ท่านได้มาร่วมประชุมวันนี้เสนอผู้ว่าราชการจังหวัดออกไปว่าชาวมุกดาหารเนี่ยเห็นว่าต้องมีสนามบินแหละ